เรามาฟังเพลงด้วยกันก่อนนะคะ ฟังเพลงนักเรียนร้องตามได้นะคะ
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ ลูกแมวหนึ่งตัวเดินทางไป เหงาใจอยากมีเพื่อนร่วมทาง เห็นแมวอีกตัวเดินมา หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ลูกแมวสองตัวเดินต่อไป เจอบึงใหญ่อยู่ตรงกลางนา มีเป็ดสองตัวว่ายมา สองบวกสองเป็นสี่ ลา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 ว้าวว้าวว้า ทั้งสี่ตัวว่ายมาถึงเกาะ ดูเหมาะมันจึงนั่งคุยกัน ลิงหนึ่งตัวอยู่บนเกาะนั้น สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ทั้งห้าตัวนั่งอยู่ริมบึง มองลงไปในน้ำเห็นเงา เอ๊ะนั่นใครหน้าตาเหมือนเรา ห้าบวกห้าเป็นสิบ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ
เป็นยังไงบ้างคะเพลงการบวก การบวกเป็นการนำมารวมกัน นักเรียนไปดูเลยว่าวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไร สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะมาดูคลิป เรื่องการบวกเลขสองหลักกับเลขสองหลัก นักเรียนตั้งใจไปชมกันเลยนะคะ
ถ้าพร้อมแล้ว น้องๆมาฝึกไหวพริบแก้ปัญหาตัวเลขสนุกๆไปกับพี่เมตาบอย จุกและเปียด้วยกันเลย สวัสดีครับจุก
สวัสดีครับพี่เมตาบอย
สวัสดีครับเปีย
สวัสดีค่ะพี่แมตเตอร์บอย พี่แมตเตอร์บอยคะ วันนี้เปียกับจุกจะเอาส้มไปฝากเพื่อนๆกันค่ะ เปียมีส้มอยู่ สามสิบห้า ผล
จุกก็มีส้มไปฝากเพื่อนๆเหมือนกันครับ จุกมีส้มอยู่ ยี่สิบสอง ผล เอ๊ะ พี่เมนตาบอยครับ แล้วส้มที่พวกเราจะเอาไปฝากเพื่อนๆเนี่ย รวมกันแล้วเป็นกี่ผลครับเนี่ย
ง่ายนิดเดียวเองครับมาครับมาพี่เมทาบอยจะไขปัญหาตัวเลขให้น้องๆฟังเอง ส้มของเปียมีสามสิบห้าผล ส่วนส้มของจุกมียี่สิบสองผล นำส้มของจุกกับเปียสองกองใหญ่นี้รวมกันแล้วก็สองกองเล็กรวมกัน กองใหญ่รวมกันได้ห้าสิบผลส่วนกองเล็กรวมกันได้เจ็ดผล และส้มทั้งหมดที่เปียกับจุกจะเอาไปฝากเพื่อนๆก็จะรวมกันได้ห้าสิบเจ็ดผล ง่ายนิดเดียวเองจริงไหมครับจุกจริงไหมครับเปีย
ง่ายเหมือนอย่างกับปอกกล้วยเข้าปากเลยอะครับพี่เมตาบอย
แต่พี่มัตเตอร์บอยคะ แล้วถ้าหนูมีเลขอยู่สองจำนวน อย่างเช่น สามสิบสี่ กับ สี่สิบห้า อืม เราจะบวกกันได้ง่ายๆเหมือนเอาส้มของหนูกับจุกมารวมกันไหมคะ
ไม่ต้องงงครับเปียง่ายเหมือนเอาส้มของเปียกับจุกมารวมกันนั่นแหละครับ เลขสามสิบสี่ก็คือ สามสิบบวกสี่ เลขสี่สิบห้าก็คือสี่สิบบวกห้า สามสิบบวกสี่สิบเท่ากับเจ็ดสิบ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า และเมื่อพี่เมทัลบอยเอาเจ็ดสิบมาบวกกับเก้าก็จะเท่ากับเจ็ดสิบเก้า
อืมไม่ยากเลย
อืม ไม่ยากเลย
ใช่ครับไม่ยากเลย ยังมีวิธีที่ง่ายกว่านี้อีกนะครับเปียจุก
โอ้โหยังมีวิธีง่ายกว่านี้อีกเหรอครับ
พี่มาสเตอร์บอยบอกพวกเรามาเลยค่ะ พวกเราจะตั้งใจฟัง
ฟังให้ดีนะครับวิธีนี้พี่เมทัลบอยจะใช้เลขหลักเดียวกันบวกกัน อย่างเช่น หกสิบสองบวกยี่สิบห้า พี่เมทัลบอยจะเอามาตั้งบวกแบบนี้ครับ เริ่มจากหลักหน่วยนะครับสองบวกห้าเท่ากับเจ็ด แล้วก็หลักสิบ หกบวกสองเท่ากับแปด ผลลัพธ์ก็คือแปดสิบเจ็ดครับ แต่ถึงจะง่ายขนาดนี้จุกกับเปียและน้องๆก็ต้องฝึกบ่อยๆนะครับจะได้เก่งเลขเหมือนพี่เมตาบอยไง งั้นเรามาฝึกไปพร้อมๆกันเลยครับ ข้อแรกสี่สิบเอ็ดบวกยี่สิบเจ็ด มาคิดไปพร้อมๆกันเลยครับดูซิว่าใครจะได้คำตอบก่อนกัน
อ่ะมาถึงตรงนี้นะคะ นักเรียนดูวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการบวกเลขสองหลักกับเลขสองหลักนะคะ แต่ตอนนี้คุณครูจะมาหยุดตรงที่ การบวกเลขในแนวตั้ง ซึ่งเราจะฝึกกันในสมุดนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปคณิตศาสตร์สั้นๆ การบ้านของเราวันนี้คือให้นักเรียนเปิดคณิตคิดเร็วทำไปหนึ่งหน้า แบบฝึกคณิตศาสตร์ทำไปอีกหนึ่งหน้านะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ